ไอ้ย่าเทเลยลูกอ่ะ เอาสีไหนก่อนคะย่า ไม่ไม่หนูเทนี้เลยค่ะเท
ไม่ยังไม่อยากที
ต้องเทเลยค่ะอ่ะเทเลยค่ะอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่ไหนอ่ะ
เทหมดเลยค่ะลูก
มันมีแก้วสองขวดใช่ไหม มันทำได้
เอาให้หมดเลยค่ะลูกเทให้หมดเลย
มันมันทำได้หลายกระปุกไหมอ่ะ
อืมก็จะเลยค่ะ นะ
อะไรอีก น้ำจังเลย
อันนี้มีว่าไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยเองค่ะ
ทีแล้ว
อายาคนเลยค่ะ
อยากเอาสีน้ำเงินอ่ะ
คนก่อนค่ะสีนี้ก่อนค่ะอ่า
เฮ้ สวยจังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
คนไปก่อนค่ะ
มันกดไม่ได้หรอ
อืม
แต่ว่ามัน
มันทำได้เยอะค่ะ
โอเค
อืม
ขอทำเอาทำไมมันขอทำแค่สองสีแล้วกัน
อืมคนไปเลยค่ะ
มันต้องใส่นี้ปะเนี่ย
ไม่ต้องใส่ละค่ะใส่อันเดียวมาเดี๋ยวมีคนเองนะอันนี้ต้องเท
เหนียวมากเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าเดินสิมันเหนียวล่ะ
อืม
ถ้าเกิดมันติดอ่ะมันต้องใส่กระปุกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมันฝาล่ะ ฝาละหมี ฝาละมันไม่มี
อายาจิ้มดิโอเคไหมลูก
โอเคว่า
โอเคอ่ะ
เย้
ให้ป๊าป๊าดูซุ โอเคค่ะ